สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางใจข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะคะธกสออก สาม มาตรการแก้หนี้นอกระบบเพื่อเกษตรกรและครอบครัวเกษตรกรผ่านพ้นวิกฤตโควิดให้กู้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท รายละเอียดมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ทางด้านนายธนารัตน์งามวรัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะ ได้กล่าวว่าช่วงนี้นะคะสภาวะเศรษฐกิจถดถอยค่ะ อันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดค่ะ ส่ง ส่งผลให้ประชาชนบางส่วนนะคะว่างงาน รวมทั้งเกษตรกรนะคะไม่สามารถขายผลผลิตได้ค่ะ จึงทำให้รายได้ลดลงหรือไม่มีรายได้นั่นเองค่ะ จนนำไปสู่ปัญหาการกู้เงินนอกระบบ ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตดังนั้นค่ะ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกรและบุคคลในครัวเรือนเกษตรกรนะคะ ทางธกสเขาก็เลยได้ออกมาตรการการจัดการหนี้นอกระบบนะคะ อย่างยั่งยืนก็จะมีทั้งหมด สาม โครงการนะคะ ประกอบไปด้วยค่ะ หนึ่งค่ะ โครงการแก้ไขหนี้นอกระบบของเกษตรกรและบุคคลในครัวเรือนนะคะ สำหรับการชำระหนี้นอกระบบที่เกิดจากเกษตรกรลูกค้าคู่สมรส บุตรบิดามารดาของเกษตรกรค่ะ วงเงินกู้นะคะ รายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เว้นแต่กรณีมีวัตถุประสงค์ในการสงวนที่ดินทำมาหากิน ที่ลูกหนี้ใช้ที่ดินในการจำนองรายละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ระยะเวลาการชำระหนี้นะคะ สิบ ปี สูงสุดไม่เกิน สิบสอง ปีนะคะ รับสิทธิประโยชน์ความคุ้มครองสินเชื่อกรณีเสียชีวิตรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และการคืนดอกเบี้ย ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยที่ชำระหนี้ค่ะ สำหรับโครงการที่สองนะคะก็จะเป็นโครงการสินเชื่อชำระดีมีวงเงิน Smart Cash นะคะสำหรับลูกค้าผู้กู้สินเชื่อตามโครงการแก้ไขหนี้นอกระบบนะคะที่ชำระหนี้ตรงตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ แล้วก็มีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินฉุกเฉินนะคะเพื่อป้องกันการก่อหนี้นอกระบบค่ะ สนับสนุนเงินเครดิตหมุนเวียนผ่าน เอ ที เอ็ม นะคะให้กู้สูงสุดรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทค่ะ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ เอ็ม อาร์ อาร์ นะคะบวก ศูนย์ถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ระยะเวลาชำระหนี้ไม่เกิน สิบสอง เดือน นับจากวันที่กู้นะคะ สิทธิประโยชน์คุ้มครอง ผ่านการขอสินเชื่อกรณีเสียชีวิตนะคะ รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ลูกค้าที่มีความต้องการที่จะขอสินเชื่อแจ้งความประสงค์นะคะ ขอสินเชื่อผ่านทางช่องทาง ไลน์ Official นะคะ บี เอ เอ ซี Family ค่ะ ในส่วนของโครงการที่สามนะคะเป็นโครงการสินเชื่อเพื่ออาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะคะเพื่อสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้แก่ลูกค้าผู้กู้สินเชื่อตามโครงการแก้ไขหนี้นอกระบบนะคะให้สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นจากการประกอบอาชีพเสริมค่ะโดยการผ่านการฝึกอบรมความรู้หรือทักษะจากสถาบันการศึกษาหรือหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนนะคะวงเงินให้กู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์ต่อปีนะคะในช่วงหกเดือนแรกแล้วก็ตั้งแต่เดือนที่เจ็ดเป็นต้นไปอัตราดอกเบี้ยร้อยละ เอ็ม อาร์ อาร์ ต่อปีนะคะปัจจุบันจะเทียบเท่ากับร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ ค่ะระยะเวลาการชำระหนี้ไม่เกินสิบปีค่ะแล้วก็ระยะเวลาโครงการตั้งแต่บัดนี้นะคะจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรครอบครัวเกษตรกรทุกท่านนะคะสนใจนะคะก็ให้เข้าไปสอบถามที่ทางธกสได้ทุกสาขาได้เลยนะคะก็ไปสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะแล้วก็เขาจะได้อธิบายนะคะเราสงสัยตรงไหนอยากทราบข้อมูลตรงไหนสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดตรงไหนไม่สุภาพทางช่องต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ